เครื่องสำอางนากาโนะของขวัญจากธรรมชาติสู่ผิวคุณ พลอย พุ่มพวงไม่ปล่อยให้แฟนๆรอนาน ล่าสุดเตรียมปล่อยซิงเกิลใหม่รับปีใหม่ จะเป็นซิงเกิลแบบไหนอะไรยังไงไปฟังกันค่ะ
เป็นซิงเกิลที่ออกแนวอีสานอีกแล้วนะคะ เป็นผลงานเพลง แต่ว่าผลงานเพลงนี้เนี่ยก็คือจะออกอีสานเยอะกว่าผลงานเพลงอื่นๆนิดนึงค่ะ เป็นผลงานเพลงสนุกๆเหมือนเดิมค่ะ
ชื่อเพลงอะไรครับ
ชายเอยค่ะ
โอ้
จะเป็นพูดเกี่ยวกับ เหมือนเราไปจีบผู้ชายคนนึงค่ะ แล้วเหมือนแบบว่ามองเขาแล้วเขาทำไมหล่อขนาดนี้นะอะไรเงี้ยเหมือนเทพบุตรเลยแบบเดินผ่านก็แบบว่าใจเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับเหมือนเลือดสูบฉีดไปทั้งเนื้อทั้งตัวเลยอะไรประมาณนี้
โอ้โห
บรรยายเต็มไปหมดเลยค่ะในเพลง
บรรยายเลยเป็นเพลงมีสำเนียงอีสานเยอะที่สุดในเพลงที่เคยร้องมาใช่ไหมเป็นไงบ้าง
เยอะ เยอะค่ะ เพราะว่ามีเขาเรียกว่าเป็นท่อนอะไรนะคะ ที่ออกแนวอีสานแบบ
ท่อนลำ
ใช่ประมาณนั้นค่ะ แบบว่าออกลำนิดนึงเราก็ต้องฝึกเยอะนิดนึงก็คือต้องไปฟังแบบ ที่เขาแบบว่าร้องเป็นเกริ่นหมอลำหน่อยอะค่ะ ให้เป็นสำเนียงให้เหมือนกับเขาหน่อย คุณแม่เป็นคนอีสานค่ะพูดอีสานได้ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าตัวเองเป็นคน สมุทรสาครค่ะ เป็นคนภาคกลาง
มันก็เลยซึมซับภาษาอีสานมาจากคุณแม่ด้วย
ซึมซับมาเต็มที่เลยค่ะ <laughs> สำหรับหนูหนูก็ถือว่ายากอยู่ค่ะ เพราะว่าเราก็ร้องเป็นแนวลูกทุ่งมาโดยตลอดเลย แล้วก็จะมีแบบปะปนเป็นอีสานนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดแบบลงลึกเข้าไปขนาดนั้นค่ะ แต่เพลงนี้ก็คือลงลึกนิดนึงก็จะยากสำหรับเรานิดนึง
อ๋อ
<laughs> ท่อนลำเลยยาก
อ๋อ
สำหรับหนูอยู่นิดนึง
ยังไงนะฮะ
โอ้ยน้องได้มาพอกับฮักแท้และเบิ่งมาแรมปียังบ่มีผู้มาไกลทำเลใจของอายนั้นปั่นให้ไผเข้าไปซ่อง มีแล้วบ่คู่เคียงนอนเอื้ออาทรน้องแน่อายก้อนเนื้อเอิกข้างซ้ายมีไผไม้แล้วบ่พี่ได้คบกันคือสิดี มีแห่งใจทุกเสาคำเฮ็ดกับเขาน้องพอเป็นเวียกงามเว้นก็พอได้ขอฝากตัวและหัวใจไว้นำอายสิได้ บ่ ถือว่าเป็นเอาใจคนอีสานด้วยนะคะ เพราะว่ามีแต่คนอีสานเนาะที่แบบว่าเยอะแล้วก็ที่เป็นคนภาคใต้ภาคอะไรก็หันกลับมาฟังเพลงอีสานกันเยอะมากเลยนะคะก็ตอนนี้ก็ ปล่อย teaser ออกมาแล้วค่ะ เหลือทำ MV ภายในกลางเดือนธันวานี้ก็จะถ่ายทำ MV แล้วก็คอนเซปต์ชุดอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะถ่ายทำภายในปีนี้แน่นอนค่ะ ถ่ายกลางเดือนปุ๊บปล่อยสิ้นเดือนเลยทันที
จวดรับปีใหม่เลย
ใช่ค่ะต้อนรับปีใหม่เลยค่ะฝากแฟนๆนะคะข่าวลูกทุ่งทุกๆท่านนะคะ
จวดรับปีใหม่เลย
เข้าไปขอเพลงกันได้แล้วนะคะ ที่ 90 ลูกทุ่งรักไทยนะคะ ฝากไว้ด้วยกันละกันนะคะ
ใครที่อยากฟังแบบเต็มๆก่อนตามไปขอกันได้ที่ FM 90 ลูกทุ่งรักไทย ส่วน MV รออีกสักแป๊บนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย